ได้อยู่แต่มัน มันไม่ได้คือ
นี่ไม่ได้คืนเลย
โอ้ยไปไปไปเอกเลย
สั่งกางเกงมาสองตัวมันมันมันไม่มีใน
ไม่หายจะดอกขีดตัว
ไม่มีในสต็อก
อืม
ขาดตัวหนึ่งเขาเลยบอกว่าให้ส่งเลขบัญชีไปผมส่งไปเงียบกิ๊บ
เอา
ไม่คืนให้เลย
นี่ได้คืนนะ
ได้ได้ได้มาตัวเดียวบ่หรือว่าบ่เอาเลยอ๋อ
ได้มาตัวเดียว มันมันคนละสีไง
ต้องกดไอ้นี่ดิ
อืม
ได้กดคืนหรือเปล่าอ่ะจริงๆอะมันต้องกดคืนในระบบมันต้องถึงจะได้คืนไม่งั้นเราไม่ได้คืน
จะกดบ่เป็นบ่เคยกดเลยจ้ะ ไปสั่งร้อยกว่าบาท
กดกดไหมคะ
แต่สั่งอย่างเดียวว่าเต้
ให้เพิ่นรถ ให้เพิ่นไปลดร้อยกว่าบาท
อืม
เด่นให้โลกไฟได้หลายกว่านี้
เขาก็ ทำบุญไป
อันนี้กดคืนสินค้าเลยดิไม่ยอมรับสินค้ามันก็ทางทางตัวนี้มันก็จะ
ว่าข้อยได้ฉีกแล้วมันบ่บ่ฮู้ว่ามันมีสองตัวมันมัน
ไม่ใช่
มันมีตัวเดียวแหละแต่ว่าเขาเจ้าใส่ถุงมา ตัวที่นี่ฉีกแล้วนะมันมีตัวเดียวเขาเจ้าได้เขียนข้างในว่า
อืม อ้าวใครจะทำอะไรลงมาฉันจะอยาก
สินค้าไม่ครบ ส่งเลขที่บัญชีมา
อืม
อืม
คืน
เอาไม่ ไลน์ไปถามมันก่อน
ขาดน้ำ
เต็งหก เอามากากหกหาเพราะว่ามันไม่แน่ใจไปเลย
นี่ตามดิสามวันตามสามวันตาม
มันไส้กับหกสูงนี่นะ
อ่ะลิ้นเราเจ๊
เรียบร้อย <laughs> บ่ทันดอก
เรียบร้อยจะสิไปท่านขอยง่ายๆ
ข้อยก็เลยบ่ได้ฟังเลยชวนคุย ส่ำนั้นล่ะ บ่ยงบ่อยากดอก
อย่าอยากอย่าอยากถ้าอยากเสียเงิน
เจ้าที่สิเสียเงินให้ข้อย
เปิด อืม
ไม่พอ
ว่านะกักห้าหกอ่ะ
น่ะอยู่ไหนติ เอาไปเอามาจากเตียงหกขวดไป
กักหกสี่ดีกว่าเปิด
โอเค
เพี้ยนนี้นิดหน่อยบ่เป็นหยัง
น่ะ
หกสี่เต็มเครื่องบัดนี้เอาละเจ้าละสิเสียเงินให้ข้อยบัด
สาม
อ่าไม่เงินเสียเงินดีๆห้าสี่สอง สามสี่ห้าน้อยเดียวหนึ่ง หกสี่ขอบอก
จี
อืมเจ้าของหนีหกมาเบิดชื่ออัน
เก้าสิบ
เอาหกสูงกับเต็งหกเข้าไปอยู่
หนึ่งสองสามสี่
เออ
ไม่เป็นไร
หกสูงกับเต็งหกข่อยคือกัน
ฉันกักไว้อยู่
สามสี่ห้า
อืม
สามสี่ห้า
หกสูงเต็งหกข่อยคือกันกักก็จะเป็นหยังกักเจ้าได้ขึ้นเนี่ยแค่นี้เลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สามหมื่น ฉันต้องจ่ายสามหมื่น
ห้าหก เก้าสิบสามหมื่น
อ้าวเต็งหก
เอามาอีก
มีไปใช่ไหม
อืม
เดี๋ยว เจ้าเจ้าสอบมันแค่สามหมื่นพอนี่ทุนมันอยู่นี่
ว่าแล้วเดี๋ยวขอให้เจ้าอีกสองหมื่นพอ
เออแมนถูกต้อง
ก็เป็นสี่หมื่นตัว
บอเอาไม่ข่อยแค่สองหมื่น
ให้เจ้าสองหมื่น
ให้เอามาแค่สามหมื่นนะข่อยจะตีให้เพื่อนเอง เจ้าเข้าใจบ่เนี่ย
ขอให้รับไปละสองหมื่นหนึ่ง
เอามาอีกหมื่นหนึ่งก็ได้ไม่ให้ข่อยอีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ้าว
สามสี่ห้า
โอเค
เก้าสิบปลาย
อันนี้อะไร
อาทิตย์นี้มีอย่างอีกหกสูง
หกสี่
หกสูงสิบ
หกสูง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใบ
สูงหกหมื่น
แปดเก้าสิบ
ข่อยบ่ได้เว้าหน่อยข่อยว่าหกหมื่นไว้ข่อยบ่ได้ว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยี่สิบใบเด้
เธอจะบอกร้ายมันมันไม่ใช่
รวมยอดให้พร้อมเลย
เออ
ของเธอเธอจะไปนับ
หก เอาบ่ใส่ของเทิงไหนข่อยลงยี่สิบใบข่อยก็ได้หกหมื่นตัว
อ้าว
รวมยอดเลย
เออบ่ใส่ของเธอมันมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ไป
ครบแล้ววะ
ครบแล้วเนี่ยมาแล้ว
ครบแล้ว
โอเค นะฮะ
ออกยังมาบัง
สามเอี่ยวเอี่ยวสามสามสอง
เบาๆเจียตรงเขามาใส่นี่เจ๊
ต่ำต่ำร้อยเปอร์เซ็นต์
ฮะ
เน็บไปพร้อมมันได้เพิ่น
ต่ำร้อยเปอร์เซ็นต์
มีร้านผัด
ฮะ
ยำรสมันผัด อันนี้สิบใบมันบ่
ว่ะจะให้จับยังไงวางยังไม่ทันนี่หายร้อนจากมืออยู่
จนลืมแล้วว่าตัวเองลงอะไรมาตัวเอง
เออ
เพราะว่า เดี๋ยวเธอลืม
ลืมแล้วไม่ต้องห่วงเอาอีกอย่างไรนี่สี่ตำ
พูดว่าเธอลืมอีสันลืมเลย
สี่ตรัมสี่ตรัม
ไม่รู้มันมีดอกสูงเอาเอามาเนี่ย ใส่สี่สาม
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าสามกับหกสามผมเอาเด้อ
หนึ่งสองสาม
จ้า
ห้าสามหกสามหกห้า
สี่ห้าหก
นี่เอาหมดเลย
ไปพอละ
เดี๋ยวอันนี้ลงเท่าไหร่แล้วเนี่ยยี่สิบแล้ว
เศร้าแล้ววะ
อืม
เศร้าแล้ววะ
สามละ
สี่สองสี่เอียวห้าสองมาอยู่ต่ำเอียว
อืม
อย่างละหก
ข่อยสิลืมเจ้าก็ข่อยสั่งแล้วเจ้าก็ยังกลับมาให้ข่อยอยู่เอา
บอกเขาบ่ลืมของข่อยเอง
นั่นไหม
นั่น
เปิด
ข่อยใส่อันละหกโลของเราอีกหก
ไอ้โลมันต่ำ
เปิดเลย
อ๋อเปิดให้มันสูงเลยเจ๊
เรียบร้อยบ่เนี่ย
นั่น
อ๋อสี่สองเอียว
คักบ่บาดนี้
โดนอ้าวโดนเบิดเลยข่อย
สี่สองสองสี่เธอโดนบ่
ว้าที่โต
เฮ้ยไม่โดนแต่ฉันนี่ล่ะ
ข่อยว่าสิลงต่ำสีบางหันเต็ม
อันนี้
ตำเดียวนี้เธอก็ได้
ได้ก็จะเป็นหยังข่อยก็เสียตัวนี้ เสียสี่สองกับสี่เอียวบ่
เสียสองอันก็สิบสองใบ
สิบยี่สิบ
แม่นบ่คือหลายแท
แม่นเนาะ
สอง้สามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
ไม่ให้คนไม่ให้เขานับก่อนนะ
เสียหลายโพด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เผื่อเผื่อไส้ไปมีห้าใบทำไง
ไม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ฉันสอนไม่เป็น ไม่ใช่ไปเย
สองสี่หกแปดสองสิบหก เจ็ดหมื่นหก
เป็นเงินทงนี่ตัวนี้พร้อม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะ
เป็นยังไงจะร้องไห้ไหมเหนื่อยไหม
เจ็ดหมื่น
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ แปดเจ็ดหมื่นหกเจ็ดแปดเก้า เก้าหมื่นเก้าหมื่นสี่สี่พันหนึ่งสองสามสี่
สองหมื่นสี่ อ่ะเดี๋ยวเก้าหมื่น
อืมเก้าหมื่น
โอเคดูเรื่องเดี๋ยวเก้าหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ป๊าดข่อยต้องจ่ายทิมออกไปอีก สองแพ้
ต้องแพ้กับหกหมื่น
เจ็ดหมื่นสอง
เก้าหมื่นเจ็ดหมื่นสอง
เจ็ดหมื่นสอง
โอเค
จ่ายไม่นี้ด้วยก็ได้เจ็ดหมื่นสอง
ได้ซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ได้แค่ซุ่มตัวนี้ก็พอ
ฉันก็ได้เยอะๆนะเนี่ย
เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสาม
ฉันก็ไม่ได้
เจ็ดหมื่นสองกับอีกสี่หมื่นแปดหมื่น
สองสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
แสนห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
แสนห้าค่าผีแสนห้าแสน
มันลงซีต่ำ
สองสามสี่ห้า
เออ
เต็มแล้วข่อยก็เลยบ่ได้ลง
หกเจ็ดแปดเก้า
<laughs> ข่อยว่าสิใส่ซีต่ำได้ไหม
พยายามเพลงลูกก่อนก็ไปเลย
สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบอ่ะ
จับมาเถอะ
ว่าสิลง
จับตั้งแต่หกสูงไปวางยัง
เก้าหกก็ได้
หนึ่งสองสามสี่
ไม่ทัน
เออ
ถึงพื้นดีเสียตังค์อะ
เขาเขาก็ว่าผมสูงปูหลังมาเลย
แล้วจะให้มองยังไงทันคิดเอาก้มนับตังค์จะลงแผลต่อไปหกสูงเจ้าของ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามหมื่น
หายแล้ว
เก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบ เก้ายี่สิบสิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
หกหมื่น อีกหมื่นสอง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอเค
เอานี่สองแผลนี่สอง
สี่ห้าสิบหก
โอเค
เหลี่ยมสองอัน
แปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่
ที่เหลือของข่อย
แสนห้า
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
ฉันได้
โอเค
เรียบร้อยใช่ไหม
จัดให้เรียบร้อย
เขาก็ว่าปูยำมาทันจีเนาะ
ข่อยแล้วข่อยกำลังลงต่ำสามต่ำเอียวแล้วก็ว่าสิใส่ต่ำสี่แล้วมันปึ๊บโดดก่อนข่อย แบ่งๆกันไปเนาะเจ๊เนาะ
แบ่งกันไปเนาะ
เรียบร้อยสูงร้อยเปอร์เซ็นต์
มือ มือมือบ้านก่อนจะก็กิน
สูง
คอยจนสิตาย
สูงยังล่ะจะเต็งสี่ไปก่อนเลย
สูงสิ
ลงปุ๊บเจลงตามปั๊บ
ลงต่ำเนี่ยป่ะ
ลงไปลงแล้ว เต็งสี่ หกสี่สามหรือเปล่า หกสูง
หกสูงสันจัดเพิ่ง
สามเอียว สามเอียวใส่หกสี่บอ
เป็นอย่างได้จ่ายเงินไปเลย
จะเป็นหยัง สี่ห้าหก
เมาเลยเจไปเลย
ต่ำสาม
บัดนี้เมาเนาะ พาปากเต็งต่ำ
ตั้งบัด
ทั้งหมดทั้งมวล
ตำ
เต็งต่ำเนี่ยเต็ง
ตำตำ
อืม
เจ้าเต็งต่ำบ่
สามยี่สิบใบที่เลยให้ตำยอมมาเลย
อืม
เดี๋ยว
เอาบ่แบ่งกันใส่กันบ่
เต็งต่ำเหลืออยู่กับหกสี่คือเก่า
อืมโอเค
ซ้ำซ้ำอยู่คือเก่า
กันหา
ตัว
เอาสิ
ต่ำไหมนะ
ตัวเต็งอยู่คือเอา
ตัวเต็งนี่อยู่คือเก่า
หาตำบ่
อืมกันไว้
ตัวเต็งอยู่คือเก่าเด้อเต็งต่ำกับเต็งหก
ได้เล่นกับเจ อืมเอาเปิด
พาปากเต็งต่ำเปิดเมียด
เอ้ยเต็งสี่กับเต็งหก ตัวเต็งอยู่คือเก่า
เชียง
สูง
เต็มเต็ม
เรียบร้อยสูงบ่บัดเนี่ย้
โอ
ตัวเต็งอยู่คือเก่า
เสียเต็งสี่
อันนี้เคียง
ก็ยังไม่ถูกอีกตัวนี่
หกสูงบ่มี
สี่ห้าหก
หกสี่บ่มี
ไอ้หกห้า
สี่ห้าหกได้สิบใบ
โอ
เสียสี่ห้าห้ก
ย
เสียนั่นเสียซ้ำซ้ำจะเมื่อล่ะโอ้ยเจะมือเสียแค่ตัวเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเศร้าใบสิบใบ
สิบใบตัวนั้น
อืม
โอเคสี่หมื่น
ยี่สิบใบ
ฉันเสียอยู่คนเดียวทีนี้
ฉันไม่เสีย
มาใครตัวบ่มาหก
แต่ฉันก็ไม่ได้
หนึ่งสองสาม
กันมา
เจ็บไหมนะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออหกสี่สามแหมกันมาสี่ หกสี่สามหรือสี่ห้าหก
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็บเจ็บ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสอง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกหมื่นสี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หกหมื่นทั้งหมดหกหมื่น
หกหมื่นเลยนี่ สี่หมื่นกับสองหมื่นเป็นหกหมื่น
โอเค รู้เรื่องนะเจ๊เนาะ
รู้เรื่องยัง
นะเจ๊เนาะ
รู้เรื่องไหม
รู้
รู้เรื่อง
เต็งสูงอีกก็เอา
คือสาว
ฮะ
คือสาวบอกแล้วว่าใส่ตีเขียว
เขียวรถ
อีหยัง
คันว่ามีสีใส่ตีเขียวบ่อยู่ก็
เขียวบน
เอาบ่ได้บ่ได้ตีเขียวจักเทื่อแล้วล่ะมันก็มีทุกตา
ตีเขียว
เขียวรถบนบนปากแล้ววะเต้
โอ้ยบ่ได้ตีจักตามีทุกตาเนาะ
ว่า นี่สุดตายเนาะ
บ่ได้ดอกบ่เต่งบ่ได้เงินนะ เต่ง อยู่กับสี่เนี่ย
มันมีทุกตา สามสี่ห้า
สี่สองเดียว
โอ้ยอันต่ำนี่ข่อยสิเอาเด้อว่าแต่
หกสูง สิบใบ
เออเอามา
หกสองหกใบ
เอ้ ย
ห้าสอง
อืม
ห้าใบป่ะ
หก
หกใบ
นับยังดิ
อื
มีหกใบ
ม
ติ่งกัน
อืม เดี๋ยวเอาแต่ตัวนี้นะซุมนี้อยู่คือเก่าเพราะมันมีสี่
อืม
ไปต้นยาวสี่ห้าหก เหลือสี่ห้าหก ไหลไปอยู่หกสูงเลยไป
หกสองหกห้าหกสี่มีป่ะ
อ่ะสี่ห้าหก
แล้วก็มีห้าสองเนาะ
ไหลไปอยู่หกสูง
เต็งหก
โอเคไหมเต็งสี่เหมือนเดิมบ่
โอเค
อยู่คือเก่านี่เอาแต่ตัวนี้สี่ห้าหกอยู่หกสูง
โอเค ปึ้ม้
เอ ย
เสียต่ำสองเต็งต่ำ
เต็งสี่ก็บ่มี
โอเคต่ำสองเท่าไหร่
ต่ำสองหกใบ
ไม่มีอะไรเลย
หกใบ
โอ้
เสียหน่อยเสียหน่อยเสียหน่อยตอนนี้เสียหน่อยจะมือกินลาย
สิได้หกใบ
จะมือกินลายเสียหน่อย
โอ้
หนึ่งสองสาม
เอาลงต่ำเลยก็ได้เอาแต่สี่นี่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอานี่ต่ำ
เอาลงยังเขาบริจับเนาะของตัวเองเอาเขามาใส่บ่ได้
ต่ำ
อ่ะ
เต็งต่ำเต็งต่ำเต็ง
สอง
ยังดี
ต่ำ ต่ำสองหกใบว่ามันบ่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเอา
ยังดีกว่าไม่มี
นี่แหละไม่มีอะไรเลย
หมื่นแปด
อืม
ล้วนเชียว
อ่าจะมือเขย่าดีแท้ว่าข่อย
ยังดีกว่าไม่ได้เด้อ
เออ
บ่ได้เสียตำเยียว
บักไร
เออ ตำเยียวหมกลายหนึ่ง
สามสิบสามสิบสอง
เงียงตั้งขาง
ประมาณสามสิบสองสามสิบแปด อะไรเจ๊ สมองตื่นแล้วบ่
โอ้ตึกสี่ สองสี่ สาม
สองสามสี่ สองสี่สามนะสองสามสี่เลยเจ๊
มาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ฉันจะเต็ง
สามสาม
เต็งห้า แค่นี้ไหม
เต็งห้ามันน่ากลัวจังเลย
ห้าสี่สอง
หกกันนะหกห้าหกสูง
ยี่หก
หกห้าหกสูงเต็งหก ต่ำสอง
อ้าว
เต็งสอง เดี๋ยว หกสามสี่สองเนาะหกสามสี่สองใส่ต่ำเอียว หาสี่สอง
หาบ่เลย
หาสี่สองแม่นบ่เนี่ย
อืม
ข่อยลงต่ำสามเนาะใส่ต่ำสี่บ่เนี่ย
อืม
ผมเอามาจากตามเดียวเนาะ
เอาละ มาจากต่ำสาม
สามสาม
ตามสามสิไป
อ่ะเปิด
เอามาอีกว่ะสองนี่
อืม
มาบวมากักสองใบดีกว่าว่ะแต่มัน
โหลดแน่นอนบัดนี้เจ้า ออก สองสามสี่
น่ะ หามเอ้ยกล่องสิหาเบิดได้ก็ได้เอา
เอา ข่อยเสียหกยังแน่บัดนี้ไล่เอาเด้อบัด
หกห้าหกสูงเต็งหก
ไล่เอาเด้อบัดนี้เรียบร้อย สิบ
สิบสิบหก
หก
เอาไปนั่นกักหาซองนั่น
นั่นยังได้กินเลย
เรียบร้อยดี
ห้าสอง
ที่ค่อยจ่าย โอ
จักหมื่นสี่หมื่นบ่
้
สามหมื่นหนึ่งสองสามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบห้าสิบหก
สามหมื่น
บัดข่อยลงบัดบ่ออก
เก้าสิบเอ็ดสิบสอง
ข่อยลงออกสามสามสองหมด
อืม
แปดสิบเก้าสามสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าสิบหกเจ็ด
หกหนึ่งสองสามหกสองเมตรเนาะ
สองเมตร
สี่ห้าหก
แปดสิบเก้า
หกไม่หก
เจ็ดแปด
สามสิบ
ซื่อๆบ่
เก้าสิบ
ไป
เอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
หกสองเม็ด
ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเต็งหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โคนจักรแลหัวมันคันๆเนาะ
หกสูง
อ๋อ
โอ้ยิงซ้อนยิงขัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่
แต่ว่าอันนี้
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด
ถ้าถอนไม่เท่าไหร่ถ้าโกนอะคัน
ถอนนะเดี๋ยว
สิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ถ้าถอนนี่ไม่ไม่ไอ้นี่นะ
ไอ้ที่มันจะมุดขึ้นมานั่นนะ
อ่ะ หกสูงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ๊
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจ๊
ไม่
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แล้ว
ถืออีหยังคือหลายแต่
สิบสองยี่สิบสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
หกสูง
หก
หก
เจ็ดสิบ
สูง
หาหก
แปดยี่สิบเก้า
เต็งหก
สูง
สามสิบอ่านี่
หกห้าเลยนะ
แม่นเมิด
หกห้าอ่าครบ
หกค่ะ
ปสิติมหาโอหาสองก็ยังดีอยู่บ่เสีย
เอาไปนะ
พะเยาเก่งจ้ะมื้อนี่ตายได้งานนี่จ้ะ
นี่ที่คอยว่าติงซี่นะมันออกสามสามสองแบบนี้เลยเดะเลย
ขยับไปนั่นนะ
แบบนี้แหละ
ไปบันเทก่อน
เดะเดะเลย
ไปบันเทก่อนไปบันลิงกัน อืม ไม่สูงกว่านี้ก็ไม่ฝุ่นเนาะ
โอ้ยบ่มีดอก
ยังบ่มี
สองแสงนะ
สองแสง
มึงมีก็เอาไปดิ
มา
อยากได้
มากากสองใบ นี่ สามใบ ลงใส่นี่ ลงใส่นี่สิบใบ ห้าสี่เอียวว่ะ
เอามาหาสี่เอามา อันนี้ลงเท่าไหร่เนี่ย หาสี่เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบใบแล้วหาสี่เอาเจ้าเอา
สิบ จ้ะ
ใส่ตามสาม สามสองโอ้อันตรายสามสอง เปิดเลย ว่าสิกักสี่สาม ว่าสิต้นสี่สามกันยันออกสี่สามอยู่นี่เปิด
อย่าอยู่เอาก่อน
ออดก่อนหยัง เอ้า นี่หยังวะนึกว่าสิเปิดแล้ว
สามสี่ห้าไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สี่สาม สามเดียวกันกันไหน เป๊ะเลยหามเลย
ห้าห้าสอง
ปล่อยคิดซื้อๆได้ไหม <laughs> เอาจบหาสอง
ข่อยได้เต็งสอง
เออ ว้าย
บ่ต้องคิดบ่ต้องคิดกินแบบ
สี่สองขึ้นให้เพิ่น
เอาไปสี่สองซะ
คืนฉันนะคะ
เจ้าสอบมาสี่สองหมื่น
ฉันจะซ่อมให้เธอ
เอาตัวนั้นมาให้ข่อย
เอาไป
ขึ้นขึ้นมาเออสอบมาอีกสองหมื่นพอ
ฉันจะให้เธอสองหมื่น
เจลงหาสี่เอียวเนาะหันเนาะ
อืม
บ่ได้เด้อ
บ่ได้
อ่า หกหกห้า
เอาละ เดี๋ยวเราจะเอาจะมาเด้อ เมื่อกี้เรายักซอยอยู่เมื่อกี้
โอ้ยเอาไว้ละคน
อย่ายากเด้อเจนะตาม
เพราะว่าตอนนี้กำลังดวงขึ้น ดวงกำลังขึ้น
ดวงกำลังมา
คัน
เอาใส่หาตำเลยนะ
คันอยากเสียใจด้วยนะเจ
อืม
หกสาม
สามบ่เอากะ
เลย ได้เลยเบรกไม่อยู่
ห้า
อืม
หาตำ ใส่หกสี่ สามสอง เอ้ยหาสองมา ใส่สี่สาม หกสี่สามจัด เอาหาตำกับหาสองเนาะ เสียใจด้วยจ้า
นี่นะ พาปาก ห้าสามสองห้าสามสองตัวนี้เลยเนาะ
อืม อืม
เดือนนี้เอาไปพาปากเลย
โอเค
นี่
อ่ะปล่อยไป
ปล่อยปล่อย
เดี๋ยวจะเต็งหกไว้คือเก่า
จำบ่ได้
ห้าสามสองพาปากเตียงหก
อืม
อันนั้นเต็งเด้อบ่แม่นบ่แม่นกลับเด้อเต็ง
อืม
ไป ตึกสองตักสองสิมียักตัวเด้อ
สี่สี่
นั่นเห็นบ่สองนั่น
เอ้าหาสี่สอง
ห้าสี่สอง
อืม
โอ
เห็นไหม้
เสียเลยข่อยบัน
บาย
จะบ้าจังได ห้าสามสองนี่ เต็กสองอ่ะจักหมื่นนะสี่หมื่นสามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่น
เสียเลยเต็งสองบัน
ห้าสองข่อยบ่มีอีกมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
แม่นนะหาสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แปด เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบ
เอาแต่บ่ปากเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บ่ปากบนหัวแห่ๆอยู่ งานหาสองบ่ปากเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ปากก็ต้องให้ก็ได้ได้ยาน เอฟ ซีด่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบห้าหมื่น หนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกหมื่น อ๋อติ่งสองเจ้าสามหมื่นเนาะ
อืม
ห้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบไปห้าสอง
เยี่ยมแมน
โอเค